สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนุมาปานทอง คณะพยาบาลศาสตร์ รหัสนิสิต6315010048 ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำแอปกยศ Connect นะคะ แอปกยศ Connect จะช่วยให้เราสามารถเช็คยอดเงินคงเหลือ ยอดหนี้ที่ต้องชำระในแต่ละเดือน
เรามารู้จักแอปกยศ Connect กันดีกว่าค่ะ แอปกยศ Connect มีความหลากหลายในการใช้งานนะคะ สามารถทราบถึงความเคลื่อนไหวต่างๆของบัญชีกยศของเราได้นะคะ และยังสามารถ ทราบถึงยอดที่ต้องชำระสถานะของผู้กู้นะคะ สามารถเช็คตรวจสอบยอดคงเหลือยอดค้างชำระ หรือสามารถชำระผ่านเน็ตแบงก์ของทุกธนาคารได้นะคะ ซึ่งเราจะสะดวกและรวดเร็วมากเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถลองโหลดแอปกยศ Connect มาใช้งานดูนะคะ